สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือหรือตั่วเหล่าเอี๊ยะนะคะ รุ่นอื่นนะคะ เป็นนอกจากแหละคราวที่แล้วเนี่ยเรารีวิวเป็นเหรียญรุ่น 2 แล้วก็เหรียญรุ่น 4 ไปแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เรามารีวิวเป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมกับดอกเหมยนะคะ ก็เป็นอีก 2 เหรียญยอดนิยมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างหายากด้วยนะคะ เริ่มที่พิมพ์แปดเหลี่ยมก่อนเลยนะคะชื่อเพราะเราส่วนใหญ่เราจะเห็นผ่านตาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 1 2 3 4 นะคะ แต่ว่านอกจากรูปทรงเหรียญแบบนั้นแล้วนะคะ ก็ยังจะมีพิมพ์แปดเหลี่ยมแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดอกเหมยนะคะ นี่นะคะ เริ่มจากแปดเหลี่ยมเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ก็หนักอยู่ที่ 14.82 กรัม ก็คือเกือบบาทนะคะ เหรียญเจ้าพ่อเสือหรือตั่วเหล่าเอี๊ยะส่วนใหญ่ก็จะน้ำหนักประมาณนี้นะคะ เกือบบาทหรือประมาณบาทนะคะ ชื้อแล้วก็เรียกว่าพิมพ์แปดเหลี่ยมเพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมนะคะ แล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น รูปของ ตั่วเหล่าเอี๊ยะนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่นูนขึ้นมามีมิติแบบนี้เลยนะคะ ชื้อ คือต้องมีความคมความชัดนะคะ สวยแล้วก็นูนขึ้นมานะคะ แล้วตัวหนังสือต่างๆนะคะ ก็คือพื้นด้านหลังเนี่ยเขาก็มีการขัดปัดการปัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือของเขานะคะ เดี๋ยวซูมเข้าไปนะคะ รอบๆตัวหนังสือเนี่ยก็จะมีพื้นที่คล้ายๆกับถ้าเราจำกันได้นะคะ ด้านหลังของเหรียญรุ่น 3 กับรุ่น 4 หรือรุ่น 1 รุ่น 2 เนี่ยพอ พื้นหลังเนี่ยเขาปัดแล้วเนี่ยรอบๆตัวหนังสือตรงพื้นที่ที่อาจจะเรียกว่าอุปกรณ์ในการปัดเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะคะ ก็เรียกได้ว่ามันก็จะมีลายแบบขรุขระขรุขระที่เป็นพื้นผิวของเหรียญอยู่ แล้วตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างคมชัดนะคะเพียงจะพยายาม ซูม detail ให้เห็นนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบใส่กล้องลงไปนะคะ คือตัวหนังสือเขาต้องเป็นคมชัดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตั่วเหล่าเอี๊ยะเองเนี่ยก็จะต้อง เรียกว่านูนขึ้นมาแล้วรายละเอียด detail ต่างๆ ก็สวยงามนะคะ เหรียญของเหรียญองค์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าสภาพดีมากนะคะ แล้วก็นี่ค่ะด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวหนังสืออีกด้านหนึ่งก็ต้องคมชัดเช่นกันนะคะ แล้วก็ เคนใช้วิธีซูมดีกว่า น่าจะเห็นชัดกว่านะคะ ตัวหนังสือก็ต้องคมชัดเช่นกัน แล้วก็มีการ พื้นผิวต่างๆ ก็มีปัดขูดตาม เรียกว่าเป็นลักษณะของเหรียญอยู่แล้วนะคะ ก็วิธีการทำเหรียญนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือตั้งเรียกว่าไม่ใช่ตัวหนังสือนะคะ ก็ขอบข้างนะคะ ตรงด้านข้างเนี่ยก็เป็นลายแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ ก็เป็นเหรียญรูปทรงอีกรูปทรงหนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็น่าสะสมนะคะ ชึบ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังขององค์นี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าเจ้าหน้าเสือนะคะ ก็จะเป็นหน้าเสืออย่างนี้เลย แล้วก็เขียนว่าศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้านะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ชึบ นี่ค่ะ เป็นหน้าเสือแบบนี้ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีเหยินหยานด้านบนนะคะ สวยงาม คือเขามีลักษณะนูนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตั่วเหล่าเอี๊ยะที่นูนมีมิติขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็น หน้าเสืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือต่างๆเนี่ยก็ต้องคมชัดไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยที่ด้านหลังนะคะศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้านะคะ หรือว่าจะเป็นภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนที่ด้านหน้านะคะ ก็ต้องคมชัดเช่นกันนะคะ ชื่อ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านข้างของเหรียญรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีเป็นตอกโค้ดด้วยนะคะ แต่ว่าประเด็นคือคินฐิติเนี่ยอ่านไม่ออกจริงๆว่าโค้ดเขาตอกว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวขอโฟกัสก่อนนะคะ มันน่าจะโฟกัสยาก เพราะว่าเขาจะไปโฟกัสด้านหลัง แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคินพยายามหาจุดโฟกัสให้ได้ก่อนนะคะ ก็คือเขาจะตอกโค้ดตัวอักษรจีนด้านข้างด้วยนะคะ แล้วคินก็พยายามหานะคะ นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่นะคะ โอ๊ย น้อง คือตอกโค้ดตัวอักษรจีนด้านขอบข้างนะคะ เผื่อท่านไหนนะคะ ทราบนะคะว่าอ่านว่าอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ จะได้มาแชร์กันนะคะ หรือว่าท่านไหนเนี่ยมีเรียกว่าอยากแชร์เรื่องเกี่ยวกับเหรียญเจ้าพ่อเสือต่างๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ได้ มันน่าจะเล็กไปนะคะ คือเขาตอกโค้ดเล็กๆเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวคินขอลองดูก่อนนะคะ เผื่อว่ามีรูป ที่เก็บไว้ ชึบ เพราะว่ารูปน่าจะเห็นชัดอยู่ แต่ว่าอันนี้มันมองไม่ชัด ชึบ นี่นะคะ นี่ค่ะ ได้รูปแล้วนะคะ ก็ จะด้านข้างนะคะ เหรียญอันนี้เลยนะคะ จะมีตอกโค้ดแบบนี้อยู่นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ เหรียญดอกเหมยก็มีตอกโค้ดเดียวกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเหรียญดอกเหมยโฟกัสได้จะพยายามนะคะ ก็เป็นด้านข้างอย่างนี้ นะคะ ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมนะคะ เหรียญเจ้าพ่อเสือตั่วเหล่าเอี๊ยะพิมพ์แปดเหลี่ยม เฮ้ยน้องไม่โฟกัสจริงๆนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะคะอีกเหรียญหนึ่งเป็นพิมพ์ดอกเหมยนะคะ ชื่อดอกเหมยเนี่ยเขามีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างรุ่นนี้นะคะ ที่คินนำมาเนี่ยเป็นดอกเหมย เหรียญเจ้าพ่อเสือตั่วเหล่าเอี๊ยะพิมพ์ดอกเหมยรุ่น9นะคะ ดอกเหมยจะมีลักษณะที่สวยนะคะ บางคนเขาก็จะเรียกว่า พิมพ์แปดเหลี่ยมดอกเหมยนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเป็นลักษณะแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเป็นดอกเหมยนั่นเองนะคะ แล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็คือจะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตั่วเหล่าเอี๊ยะเต็มองค์เลยนะคะ แต่ว่าอย่างรุ่นนี้เนี่ยก็เป็น ครึ่งองค์นะคะ ตั่วเหล่าเอี๊ยะครึ่งองค์เหมือนกันนะคะ เหมือนกับของพิมพ์แปดเหลี่ยม นี่นะคะ สวยงามทั้งคู่นะคะ ลืมบอกไปนะคะ แปดเหลี่ยมก็ห่วงเดิม ห่วงเขายังเชื่อมอยู่เลยนะคะ นี่ก็ห่วงเดิมเช่นกันนะคะ สวยงาม มากๆนะคะ แล้วรายละเอียดต่างๆนะคะ ตั่วเหล่าเอี๊ยะก็เป็นแบบนูนขึ้นมามีมิติเหมือนกันนะคะ ชืบแล้วก็ตัวหนังสือนะคะก็คมนะคะ คมเลยแล้วก็มีพื้นผิวเหรียญต่างๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ เบสิกของ เหรียญรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ตาม ดอกเหมยต่างๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเขาก็จะเป็น คมๆสวยงาม นะคะ ชืบ นี่ค่ะด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะคินไม่มั่นใจว่าในภาษาจีนเรียกว่าอะไร แต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นหยินหยางนะคะ แล้วก็ เขียนว่าศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะชืบ มีตัวอักษรจีน แล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยเขียนว่ารุ่น 9 นะคะ ก็เผื่อท่านไหนนะคะ อันนี้น่าจะผิงอานหรือเปล่านะ หรือว่าอะไรคินไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ไม่ชัวร์ภาษาจีนนะคะ ถ้าท่านไหน ทราบนะคะ สามารถแชร์ลงมาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาแบ่งปันกันได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเขียนเป็นรุ่น 9 นะคะ นี่เลยนะคะ สวยงามนะคะ ชื่อพิมพ์ดอกเหมยนะคะ แล้วอันนี้ก็ห่วงเดิมเช่นกัน แล้วน้ำหนักของเหรียญนี้เนี่ยอยู่ที่ 7.37 กรัมนะคะ ก็ดอกเหมยเนี่ยถ้าคินจำไม่ผิดนะคะ จะมีเป็นแบบ 7 กรัมกว่าแบบนี้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งที่จะประมาณ 14-15 กรัมนะคะ เป็นแบบใหญ่นะคะ ก็เขามีหลายรุ่นมากๆนะคะสำหรับพิมพ์ดอกเหมยนะคะ แล้วก็สำหรับแปดเหลี่ยมเนี่ยคินเท่าที่คินจำได้ก็มีหลายเหมือนกันนะคะ แต่ว่า จำไม่ detail ไม่แม่นนะคะ แต่ว่า ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ นอกจากที่ว่าเราจะเห็น 1 2 3 4 แล้วเนี่ย เหรียญเจ้าพ่อเสือก็ยังมีทั้งพิมพ์แปดเหลี่ยมแล้วก็พิมพ์ดอกเหมยคินก็เลยนำมารีวิวให้ชมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าด้านข้างเขาเนี่ยมีตอกโค้ดนะคะ เดี๋ยวคินขอลองดู นี่นะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ เห็นไหมนี่ น่าจะเห็นขอให้เห็นนะคะ มันโฟกัสยากมาก นี่นะคะ โค้ดจะอยู่ตรงนี้เลย มันยาก <laughs> คือ โอ้ย นี่นะคะโค้ด คือพอเหรียญเขาค่อนข้างบางนะคะ มันก็เลยไม่โฟกัส แต่โค้ดจะตอกอยู่ตรงนี้นะคะ ชืบตัวอักษรจีนเดียวกันกับเหรียญแปดเหลี่ยมเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ ก็ท่านไหนนะคะสนใจนะคะ หรืออยากแบ่งปันนะคะเหรียญเจ้าพ่อเสือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกพิมพ์ดอกเหมย พิมพ์แปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาแบ่งปันให้คินฐิติได้นะคะ ส่งรูปนะคะ แล้วก็พร้อมราคานะคะ มาทาง LINE @sitk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ ก็ส่วนตัวเนี่ยนับถือเจ้าพ่อเสือตั่วเหล่าเอี๊ยะมากนะคะ แล้วก็ชื่นชอบนะคะ ก็เลยนำคลิปพอได้โอกาสได้เช่าอะไรเงี้ย ก็จะพยายามนำมาอัดเป็นคลิปนะคะ เพื่อจะได้เหมือนแชร์กันด้วยนะคะ ก็หวังว่านะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะพอคนที่มาท่านที่มาชมเนี่ยจะพอได้เรียกว่าประโยชน์ไปนะคะแล้วหรือว่าท่านไหนทราบข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ท่านไหนอยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำก็สามารถส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะคะ SITK666 นะคะหรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะ แล้วก็ร้านเรานะคะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็มี ตลับทองกรอบทองเศษทอง เอ้ยไม่ใช่ ตลับทองกรอบทองมือสองนะคะแล้วก็รับสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็มีพระทองคำให้เลือกมากมายเลย ก็เผื่อท่านไหนสนใจแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ